น้องๆคนดูครับ ตอนนี้ช่อง YouTube แป๋มวัดดวง ก็เดินทางมาถึงจะ800,000 subscribe แล้วนะครับ พี่ก็ได้โล่จาก YouTube แล้ว ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมที่อยู่ติดตามกันมาตลอด คอยกดไลค์กดติดตามให้กันมากๆนะ เฮ้ย มาทำไมเพื่อน มาทำไมกำลังจะ1 ล้าน sub แล้วนะครับ แล้วโล่แสน sub เพิ่งมา โอ้โห ตอนนี้กำลังจะล้าน sub โล่แสน sub เพิ่งมา วันนี้นะครับ พี่ก็จะพาน้องชายพี่ ไอ้แป๋งราชานมผง ไป1-1กับน้องของจูนนะครับผมน้องของน้องจูนชื่อว่าป๋องแป้งนะครับ ราชานมผงปะทะป๋องแป้ง คนดูเชียร์ใคร คิดว่าใครแหกปากเสียงดังกว่ากัน ก็คอมเมนต์มาท้ายคลิปด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาด้วย
อันนี้น้องป๋องแป้งสัญญากับคนดูไว้ว่าไงนะ ถ้าแพ้ราชานมผงก็คือแบบจะยอมมาเป็นแฟนใช่ไหมเนี่ยครับผมพี่ไม่ให้พี่ให้ป๋องแป้งมาเป็นกิ๊กน้อยพี่ไม่ได้แล้วแหละอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเป็นกิ๊กน้อยพี่เลย
เหมือนหนูอยากเป็นน่ะ
อ้าวพี่จูอยากให้เราเป็นกิ๊กน้อยพี่นะไม่รู้เหรอ พี่บอกว่าโอ๊ยฝากป๋องแป้งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะน้องแป้งราชานมผง
โอ๊ย
ป๋องแป้งแป้ง ป๋องแป้งป๋องแป้งป๋องแป้ง
เฮ้ยน้องผมไม่ใช่หมาครับ
ก่อนจะไปดูคลิปกันต่อพี่ก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำ ตอนนี้พี่ก็เป็นสมาชิกสอนหาเงินหรือ trading ออนไลน์ของพี่แทนนะครับ หากน้องๆคนไหนสนใจการสร้างรายได้ในตลาดการเงินดิจิตอลและคริปโต พี่ก็จะแนะนำให้ทุกคนมาติดตามผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อย่างพี่แทนได้เลย และมาเป็นสมาชิกกลุ่มปิด Tan Telegram เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามได้ที่ลิงก์ description เลยครับผม
สวัสดีครับพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านสำหรับใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม Telegram นะครับไม่ว่าจะกลุ่มเปิดนะครับกลุ่มเปิดไว้แชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับบทความวิเคราะห์การเทรดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้ ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มปิดนะครับไว้เทรดสดนะครับผมเข้ามาจอยกันได้นะครับมีได้มีเสียนะครับอยากพัฒนาตัวเองอยากมีคนนำเทรดซึ่งผมก็จะนำทุกท่านเทรดพยายามบริหารจัดการเงินทุนดีๆนะครับออกไม้ซอยไม้ที่10ไม้ก็พออย่าเพิ่งมา all in กับผมนะครับถ้าใครสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ไงผมเรียกช่วยไง
ช่วยอะไรครับช่วยอยู่เฉยๆดีกว่าไหม
เออได้ครับ
เออ ป๋องแป้งเช้าอ่ะป๋องแป้งทำอะไรอยู่อ่ะฮะไอไก่มันอยากหนึ่งด้วยเร็วๆ
ดูคำพูดดีทุกคน
พูดอะไรครับก็จริงหรือเปล่า
มัน ไม่มีไก่ครับน้องมีแต่สุดหล่อนะครับผมสุดหล่อเขาล้อเล่นอยู่นะครับสวัสดีครับ
ป๋องแป้งไปแล้วครับอะไรอ่ะ
อันนี้ใช่หมาของพี่จูนไหมครับที่ซื้อมาใหม่วันนั้น
อะไรอะครับ แปนพี่แปนอยู่ไหนหรอ
พี่เองนี่พี่เองน้องนี่ไอ้แป่งเองไอ้แป่งไม่ใช่พี่แป่งครับอันนี้ไอ้แป่ง
อ๋อเหรอ เขาบอกว่าพี่เป็นไก่อะจริงหรือเปล่า
มีคนบอกว่าน้องป๋องแป้งเป็นหมาน้อยหมา
อะไรอะไรครับ
ที่พี่จูน เพิ่งซื้อมาเลี้ยงใหม่อันนี้ใช่เรื่องจริงไหมเนี่ยน่าจะจริงนะ
คือเข้าดิครับเชิญแล้วก็เข้าสิครับ
แป๊บหนึ่งน้องพี่แต่งตัวอยู่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
A few moments later.
มาเลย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 ป๋องแป้งมาเลยเชิญมาเลย
ใช่แล้วไปคนไม่ไก่ก็อยู่ส่วนไก่อะนะ
อันนี้ก็คือคนเก่งเขาจะมาเล่นไฮไลท์กันครับ
ไม่ไหวเลย
อันนี้น้องป๋องแป้งสัญญากับคนดูไว้ว่าไงนะถ้าแพ้ราชานมผงก็คือแบบจะยอมมาเป็นแฟนใช่ไหมเนี่ยครับผม จะยอมมาเป็นแฟนสัปดาห์หนึ่งใช่ไหมที่เราสัญญากับคนดูไว้อะครับ
เฮ้ยกดตุนลุกอะค่ะ
เฮ้ยน้องป๋องแป้งเองสัญญาอย่างนี้กับคนดูไว้ไม่ใช่หรอครับ วัน
หนูสัญญาอะไรหนูสัญญาตอนไหน
นี้ ไม่พี่จูนสัญญาไว้แต่พี่จูนสัญญาไว้
พี่จูไม่สัญญาอะไรปากพ่อยๆอย่าหนูตบปากแตกเลย
ได้เลยน้องมา ถ้าน้องเดี๋ยวพี่ก็จะให้น้องมาเป็นกิ๊กพี่อยู่นะถ้าน้องแพ้พี่อะ หัวไหนครับหัวไหนครับหัวขอหัวขอหัว พี่ขอหัวไหนน้อง
พี่ อัดตัวหนูทำไม
เดี๋ยวพี่ช่วย พี่รอเล่นน้อง
นิสัยไม่ดีเลยอะค่ะ
มาเลยน้องมาเลยน้อง
คนดูเขาใช้ skill อะ
พี่ใช้ฝีมือครับสกง skill อะไรเลยเถอะ ป๋องแป้งไอ้วอติดสวย ป๋องแป้งแตก
พี่แป๊บนึงพี่อัดตัวหนูทำไม คนดูดูเขาสิเขาอัดตัวหนู คนดูกาไปถล่มพี่เขาเลยเขาอัดตัวหนูค่ะ
เฮ้ยน้องน้องอย่าร้องน้องเดี๋ยวพี่ซื้อป๊อกโกแลตให้กินนะถ้าน้องไม่ร้องอ่ะ ถ้าน้องชนะพี่ได้ถ้าน้องชนะพี่ได้พี่จะซื้อขนมป๊อกโกแลตให้
โอ้ จริงเหรอ ทำไมพี่หน้าเด็กจังอ่ะพี่ใช้แอปเลยเหรอ
พี่หน้าเด็กตั้งแต่เกิดค่ะไม่ใช่แปลกไอ้แปลงแบบเป็นลูกครึ่งแวมไพร์อ่ะ108 ปีนะเห็นอย่างเงี้ยแต่อายุ108 ปี
ไอ้หรอ
พี่ไม่เด็กแล้วนะ
โอ้
อ้าว
ยหนูค้าง แล้วไม่เป็นไรทำไมต้องเต้นน่ะ
พอดีพี่มีท่าไงพี่เติมท่ามาแพงไงรวยไง
ไม่เจ็บคอหรอไม่เจ็บคอหรอ
รวย รวยอะครับพอดีมันรวย
ไอพี่ไม่เจ็บคอเหรอจ๊ะ
ไม่ครับอันนี้มันเป็นเสียงปกติของไอ้แป่งอยู่แล้วครับมันเป็นแบบใจแหกคงแหกปากอะไรไม่เหมือนพี่นะพี่อะพี่อย่าผมเอ้ยน้องป๋องแป้งอย่านะเดี๋ยวบอกพี่จูนนะ
บอกอะไร
แต่พี่จูนไม่น่าจะด่าหรอกเพราะว่าแกไม่ค่อยจะด่าหมาอะไรอย่างเงี้ยนะแกก็จะเลี้ยงไว้เฉยๆ
จาไม่ดีเลยอ่ะ จากับเด็กไม่ดีเลย
น้อง บอก น้องบอกแป้งไปเปลี่ยน น้องป๋องแป้งจะบอกว่าพี่พูดจาไม่ดีเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อไอ้ในเกมใหม่ก่อนนะ
อะไรอะไรมาของพี่จูน
อ๋อเอ้ยถ้าน้องป๋องแป้งชนะพี่เดี๋ยวพี่จะซื้อไอดีให้ พี่รวย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอเคหนูจะตั้งใจเล่นแล้ว
แต่น้องห้ามตั้งชื่ออะไรเหมือนพี่จูนอย่างเงี้ยนะรับไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบเลย
เอาตั้งก่ำตึงเหรอ
คือตั้งชื่ออย่างเงี้ยไม่น่ารักเลยครับพี่ไม่ให้มาเป็นแฟนไอ้แป่งนะอย่างเงี้ยไม่ให้มาเป็นแบบกิ๊กน้อยราชานมผงไม่ชอบ
เออพี่ใหญ่ไม่ดีเลย
พี่ก็เข้าใจว่าพี่ก็หล่อพอตัวครับสาวๆก็เลยชอบเยอะ
โหหล่อตรงไหนอ่ะ
<laughs> น้องผู้นี้เอ้ยโอ้ทำไมน้องต้องเหยียบคนด้วยล่ะ
เอ้ยขอโทษหนู เล่นมาหนูเล่นมาหนูขอโทษ
น้องทำพี่ตกใจนะน้องโอ้ดูดิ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 
เอาพี่อัดตัวหนูอีกแล้ว พี่อัดตัวหนูอีกแล้วพี่อัดตัวหนูอีกแล้วพี่คนดูขา
ฝีมือครับฝีมือ
พี่อัดตัวหนูอะทำไมต้องอัดตัวหนูด้วย
เขาเรียกว่ายิงคมครับไม่เน้นหัวครับอันนี้มันยิงคมครับทุกที
พี่อัดตัวหนูไปสองรอบอะ
ฮะ อะไรครับวันนี้มันยิงหัว3เกมแล้ว 3-1 สกอร์มันก็ขึ้นบอกอยู่นะ
โกหกเด็กนิสัยไม่ดี
เมื่อไหร่น้องป่องแป้งจะยิงไอ้แป่งได้บ้างครับไอ้แป่งแบบ ไอ้แป่งเต้นจนขาจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ยครับผม อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะป่องแป้ง
พี่ซ้ำศพไม่ดีหนูจะกดแบนพี่แล้วนะ
อะไรครับซ้ำ
จะกดแบนพี่หนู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 จะกดแบนพี่
อะไรซ้ำศพไม่ได้หรอ ซ้ำศพไม่ได้หรอ แล้วแต่เลยครับพอดีพี่มาจากแบบวัยรุ่นดาวนาเมกอะครับขอซ้ำศพกันเป็นเรื่องปกติครับขอไม่ดราม่ากันหรอกครับ
หน้าจาพี่เหมือนปวกเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิครับดูดิครับน้องป่องแป้งในปากหมาจังครับผมทำไมปากอย่างเงี้ย
อะไรบอกแม่ก็บอกเฉยๆว่าหน้าพี่มันเป็นยังไง
อย่างนี้แบบพี่ไม่ให้พี่ให้ป่องแป้งมาเป็นกิ๊กน้อยพี่ไม่ได้แล้วแหละอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเป็นกิ๊กน้อยพี่เลย
เหมือนหนูอยากเป็นน่ะ
อ้าวพี่จูอยากให้เราเป็นกิ๊กน้อยพี่นะไม่รู้หรอ พี่บอกว่าโอ๊ยฝากป่องแป้งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะน้องแป้งลาซาลมง
โอ๊ย ไอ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  ไอ ใหญ่ๆทำไมพี่ไม่น่ารักเลยอ่ะ
พี่อัดตัวไม่เป็นนะอันนี้พี่ยิงแต่หัวนะนี่ราชานมผงไม่เคยอัดตัวใครนะครับ
พี่ไม่น่ารักเลยอ่ะ
พี่หล่อครับพี่มีแต่น่ารักได้ไงไอ้แป่ง
พี่ไม่น่ารักพี่ไม่น่ารักพี่ไม่หล่อพี่หน้าตาเหมือนปลาดุกอ่ะ
ไอ้แป่งไอ้แป่งโอ้ดูดิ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  ทำไมเราต้องเหลี่ยมด้วยไม่เข้าใจเลยอะครับ
อ๋อไม่ได้เหลี่ยมค่ะ
เชคิดว่าเท่หรอ
ไม่เทค่ะหล่ออยู่แล้ว
ไม่ได้
หนูน่ารัก
ใครบอกครับใครบอกใครบอก
คนดูบอกว่าหนูน่ารัก
เราไม่รู้หรอว่าคนดูโกหกเราอ่ะ
ไม่
อ๋อเราก็ยังแบบ
อย่ามา
นั่ง
ปากพ่อปากพ่อหนูตบปากแตกนะ
คนดูเขาบอกว่าไอ้แปงหล่อเขาไม่เคย
อะไรอย่ามา เพียบหน้าพี่แปงอะหน้าตาเหมือนปู่อะ
ใช่เหรอครับคนดูพูดอย่างนี้จริงบอกครับ
ใช่ ใช่
เฮ้ยลืมซื้อไอ้บอลน้อง
ไม่มีแล้ว ไอ้วอไม่มีค่ะ
ใจดำ
ใช่ค่ะแต่ใจดำ
โหเราเกมนี้ไม่ต้องใช้ไอ้วอลได้เปล่าโอ้ไม่ไปแล้วไม่ดันงั้นไอ้แปงไม่ดันอ่ะ
พี่จะหลอก เอาไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ดัน
เพราะพี่จะใช้พลังขึ้นเต่า
ไม่ดันก็ตายแค่นั้นถ้าไม่ดันก็ตาย อะไรอะไรไอ้ยิงหลายนะจัง
อุ้ยมาเออมาเออ พี่ทำไรหรอ
โอ้ ทำไมเราต้องอัดตัวพี่ด้วยอ่ะ
มันขึ้นหัวครับมันขึ้นหัวครับ มันขึ้นหัวพี่บอกว่าพี่ไม่มีไอวอลแต่คือพี่มีไอวอลพี่โกหกเด็กนิสัยไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่ามาโกหกเด็ก
พี่วิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้
พี่นิสัยไม่ดีอย่ามาไปเก็บอะไรเมื่อกี้ไม่ได้
ทำไมเราต้องด่าพี่ด้วยอ่ะพี่ไม่เข้าใจเลย คนดูก็ดูไว้นะครับผมเขาด่าผมอะครับเขาด่าผมอะครับผม
หนูไม่ได้ด่าหนูพูดเรื่องจริงพี่นิสัยไม่ดีอ่ะ พี่โกหกเด็กอ่ะพี่บอกว่าพี่ไม่มีไอวอลแต่พี่มีไอวอลแต่พี่ไม่ยอมใช้เองอ่ะ
พี่ไม่ได้ปากตอแหลเหมือนพี่จูนนะ
เอลใช้ได้ยังไงอ่ะ ไอวอลก็มีนี่
อ๋อเรานี่เราอยากชนะพี่ใช่ไหมเราอยากมาเป็นกิ๊กน้อยพี่ใช่ไหมแบบ
ไม่หนูอยากได้รหัสพี่บอกว่าจะซื้อรหัสให้หนู
อ๋อเอ้ยเชเอ้ยเช ก็คือว่าถ้าเราแพ้เราก็จะมาเป็นกิ๊กน้อยพี่ถ้าเราชนะไอ้แป่งได้ไอ้แป่งก็จะแบบ ซื้อรหัส Free Fire ให้
รอให้จริงเถอะ
มีฝีมือไหมแค่นั้นแหละ
พันยังขอบคุณนะคะ
ราชานมผงยิ่งเป็นคนใจดีอยู่ด้วยอะดีเนาะไม่ได้ชมตัวเองนะแต่พูดตามความจริงครับผมรูปหล่อเทพบุตรแถมยังใจดีนี่แหละครับราชานมผง มาดิต้องเจอซองกับปลอมยักษ์เหมือนกันนะครับมาดิ
เฮ้ย พี่ใช้พลังอีกแล้วหนูไม่อยากเล่นกับพี่แล้ว พี่ใช้พลังอ่ะ
โป้ง
พี่เล่นขี้โกงมากเลยอ่ะถ้าเกิดพี่ไม่ใช้พลังมันก็แบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรียกว่าไฮไลท์อ่ะพี่ใช้พลังอ่ะ
น้
นิสัยไม่ดีเลยนิสัยเสียมากเลยอ่ะพี่ทำตัวอย่างเงี้ย
องจะโป้งพี่เหรอ
มันเลวมากเลยอ่ะพี่เป็นคนชั่วปะเนี่ยพี่เป็นคนเลวมากเลยอ่ะพี่ทำตัวแบบเนี้ย
น้องจะโป้งพี่เหรอ ไป
พี่นิสัย
น้องก็ว่าพี่เกิน
ไม่ดีเลยอะพี่ทำตัวอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันแบบว่าทำให้อ่ะ คือภาพลักษณ์ของพี่เสียนะพี่รู้ตัวบ้างไหมพี่เล่นอย่างเงี้ยเล่นโกงเด็กอ่ะพี่เป็นอะไรเป็นเนี่ยเฮ้ยโกงยังเลยอยากขยันโกงโกงจังเลยอยากเป็นคนนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
มึงก็ด่าพี่เกินน้องก็ด่าพี่เกินอ่ะแล้วป๋องแป้งก็ด่าไอ้แป่งเกิน
หนูไม่ได้ด่าหนูพูดเรื่องจริงล้วนๆ เนี่ย ถ้ากับพี่ไม่ใช้พลังเมื่อกี้หนูคงไม่แพ้หรอก
เอ้าแพ้ยังไม่ยอมรับอีกอ่ะโอ
อะไร
้ พี่ยิงหัวนะคร
อย่ามาอย่ามาอัย่ามาหนูไม่คุยกับพี่แล้วหนูงอนหนูงอนไม่คุยกับพี่แล้ว
บ ราชา
หนูงอนไม่ต้องมายุ่งกับหนูไม่ต้องมายุ่งกับหนูหนูงอนแล้ว
ราชาดมผงยิงหัวนะครับจะมา
หนูงอนหนูงอนแล้วหนูงอนแล้ว
อันนี้น้องก็ต้องมาเป็นกิ๊กพี่ตามที่สัญญากันไว้นั่นแหละถ้าแพ้
ไม่เอาค่ะโกงนิสัยไม่ดีชั่ว
โกงอะไรเอาก็น้องชอบแบดบอยไม่ใช่เหรอไอ้แป่งก็เป็นแบดบอย
มากเลย ชั่วมากเลยค่ะชั่วมากเลย นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนะคะ
ไอ้แป่งเป็นแบดบอยน้องไม่ชอบหรอนั่นคือแบดบอย
ไม่เอาหน้าตาไม่ดีหน้าตาเหมือนอัปลักษณ์อ่ะ
นี่แบดบอยตัวพ่อตัวใหญ่เมืองไทยเลยนะ
โอ้ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
แบดบอยดาวนาเมกเลยนะ
น่ากลัวก็ว่าแล้วทำไมพี่ถึงยังไม่มีแฟนอ๋อไม่มีคนเอานี่เอง
ไม่ใช่ครับน้องพี่มีแต่กิ๊กน้องพี่แบบมีกิ๊กอะ
อ๋อเหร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 อ
คือน้องฟังพี่ไปนะพี่หล่อเกินกว่าจะมีแฟนแค่คนเดียว
หรอโกหกเขาไปทั่วนิสัยไม่ดีเลย นิสัยแบบเนี้ยไม่มีใครรักหรอก
ก็เข้าใจไปแปลงหล่อแบบเกินกว่าจะมี
หล่ออะไรอะหล่อตรงไหนหล่อตรงไหนหล่อตรงไหนหน้าตาเหมือนปลาดุกชนเขื่อนเลยอะ
หล่อ แบบนี้เขาไม่จำเป็นต้องมีแฟนคนเดียวนะ น้องก็แบบเตรียมตัวมาเป็นกิ๊กพี่เลยนะน้องแบบกิ๊กตัวน้อยอะไรเงี้ย
เฮ้อ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just wanna be known. I just